เกิดจากกรรมพันธุ์ครับ ทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็รู้สึกไม่มั่นใจเลยครับ สวัสดีครับผมเล็กนะครับอายุสามสิบสี่ปีครับอาตอนนี้ผมได้ปลูกผมไปแปดเดือนแล้วครับ
แล้วก่อนหน้านั้นมีปัญหาผมตรงไหนเหรอครับ
ก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาด้านหน้านะครับมันจะเป็นตัว ยู เกิดจากกรรมพันธุ์ครับ ทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็รู้สึกไม่มั่นใจเลยครับแต่พอได้ปลูกผมไปทำกิจกรรมหรือไปไหนมาไหนก็สะดวกขึ้นมากครับ
แล้วแผลด้านหลังที่เจาะไปอะครับ มันมีผลอะไรไหมครับเห็น
แผลด้านหลังไม่มีผลครับไม่มีผลอะไรเลยครับถ้าเกิดไม่มองจริงๆก็ดูไม่เห็นเลยครับ
แล้วเอ่อบริการที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ถามว่าบริการที่นี่เป็นยังไงดีมากครับคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากครับ ก่อนจะทำก็รู้สึกว่าคุณหมอให้คำปรึกษาแล้วก็ไม่รู้สึกกังวลเลยครับ เลยตัดสินใจทำครับ ใครที่รู้สึกกังวลหรือกำลังมองหาคลินิกนะครับผมแนะนำเลยครับคลินิกหมอชิน คุณหมอทุกคนดีมากครับให้คำปรึกษาดีแล้วก็บริการดีมากครับ